คลิปก็ต้องถ่ายงัวก็ต้องเลี้ยงเนาะคือนาก็ต้องเฮ็ดนะพี่น้องก็ คันว่า เราสิมาเฮ็ดอาชีพเดียวแบบเลี้ยงงัวจริงๆจังๆมันก็ บ่ได้เนาะพี่น้องเออเราก็เฮ็ด เสริมไปนำหั้นนะพี่น้องใครกลัวอยู่ซื่อเนาะ คือคลิปก็ ตั้งแต่ก็ยอดวิวมันก็บ่ดีเนาะพี่น้อง มันก็บ่ได้เงินคืออยู่ฝั่งลาวนี่ก็โอ้ยอยู่ยากหลายพี่น้องเอ้ย เงินเฟ้อหลายเนาะ เงินเฟ้อหลายข้าวของแพงพี่น้องเอ้ย คันบ่ดิ้นบ่รนนี่ก็มันอยู่บ่ได้แล้วอยู่บ้านเห็นบ่เขาส่วนหลายเขาจะ หลั่งไปไทยเบิดเนาะพี่น้อง วัยรุ่นอิหยังหลั่งไปไทยหาเงินอยู่ไทยสะดวกสบายบ่ต้องสนกับเงินเฟ้อเงินหยังหั้นนะ สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ทุกผู้ทุกคน ตอนนี้กำลังออกมาหน้าแล้วพี่น้อง ลุยฝนเลยงานนี้ เพราะว่าเอางัวเขาแรงนะพี่น้องเพราะว่างัวคอยผูกตากฝนเนาะ ตากฝนบ่ได้แล้วพี่น้องเนาะงัว บ่คือควายเนาะ เดี๋ยวมันสิตายเลยตากฝนบ่ขึ้นเนาะ ฝนก็มาพอดีพี่น้องตอนนี้ประมาณห้าโมงปลายเนาะ ปกติแต่ละมื้อก็ออกมาซุมื้อนั่นแหละพี่น้องออกมาหน้าเนาะ เพราะว่า เอางัวเขาแรงเนาะ อู้ นี่ฝนตกแห้งเลย ว่านนี่ฮะกระบาลปุยไป พอดีฝนตกห้ำ พอดีครับ อย่างนั้นมันตกแห้งโพดเห็นไหมคันเบิ่งพี่น้อง แห้งดีแห้ง แห้งฝน อู้ เอาพี่น้อง ลุยฝนมาเลย อ่า มาเบิ่งงัวครับ จากฝน โอ้ยยามฝนมาลำบากพี่น้องเอ้ย เสียงัวนี่ เลยติดตามกับทีมเช่นเนาะเดี๋ยวก็มาฝนตกหลาย แล้วก็มาน้ำท่วมอีกพี่น้องเอ้ย ฝนตกหลายเพราะว่าน้ำท่วมอีกหน้านี่กะ หัวก็ น้ำขึ้นหลายมันก็เพ่ว่าแต่พี่น้องเอ้ย เริ่มสิได้ใส่เหือละ อุ้ย หมื่นหมื่น แต่ละมื้อ นี่ครัวเขา เออ เฮ้ยบอลข่อยซ่าเอาปลาพี่น้อง เดี๋ยวไปเที่ยงข้อละลุกข้อละ ตกแห้งเลยอย่างนี้เลย โอ้ ว่าจุนี่เขาห่มไหมเนาะ พ่อเคยผูกงัวแม่นะพี่น้องผูกตัวเดียวเนาะ ผูกจ้าพุงมันอะไรพี่น้อง ผูกจ้าพุงมันไป บ่เห็นผ้าไปใช้อ่ะนะ เอาจ้าพุงมันผ้าไป ผูกตัวเดียว ผูกว่าไปมันขึ้นบ่ไหลเด้ ตายนะ นี่ว่า อู้ฝนตกแห้งคักเลย โอ้ยตีตน ตากฝน หากระตากมึงยาเห็นพี่น้องบ่เกิน สิบนาทีหรอกฝนหากระมาหอดเนาะ ไปไปลูกเมื่อ เขาห่มเขาห่ม ยามมันบ่หนีก็เกิดมันดุอยู่หรอก ยามมันหนีเห็นติ แต่สั่งมัน <laughs> นี่บองต้องเนาะ สองแรงพี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้าว่า ปล่อยออกจากแรงเนาะผูกเสือกยาวๆแรงหนึ่ง ตอนเพลก็ออกไปอีกเนาะ มาเคียนอีกแรงหนึ่งหอดตอนแรง ก็มาเอาเขาแรงเนาะ ก็พอดีอิ่ม เพราะว่าย่ามนี่หญ้ามันลายพี่น้อง ซ้ำงัวเศร้าโตนี่เนื้อที่ข่อยนี่ก็ยัง สบายเลย มีงัวจักเศร้าโต เอ๊ะ หอนนะหอนนะ ไม่แห้งนะ อืม เดี๋ยวสิดังไฟให้เพิ่นเนาะพี่น้อง ดังไฟให้เพิ่นอีกกัน ไปมาอยู่อยู่นำกัน มาอยู่นำหอน เพราะว่าสิดังไฟไล่ ยุงไล่มาแรงให้เนาะ ที่พี่น้องง้อข่อยมีแต่ตัวพี่ๆว่ะ ตัวพี่ๆเลยง้อข่อย โอ้ ผมมีตัวจอยจักโตเนาะ นี่ติ มีตัวพี่ๆว่าตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ เยอะๆ ที่ได้งวด ลูกแม่ตัวนี้เนาะ <coughs> น้องเอียนี่แหละตัวดำมันตายเนาะแต่ก็อ้ายบักกันนี้เนาะ อ้ายบักเถิกกัน ทำกันก็ตัวนี้นะหมอนี่ก็ได้หนึ่งปีเนาะ แต่ว่าเป็นใหญ่ใหญ่ดีพี่น้องเลยว่าเถิกตัวนี้ เถิกตัวนี้เนาะ หนึ่งปีแล้วนี่พี่น้อง ปีเดือนหนึ่งสองเดือนนี่แหละประมาณนี้นะ ตัวนี้เนาะ ใหญ่ดิ โอ้บ่อยากเข้าห่มบ่สุดนะ เดี๋ยวสิดังไฟให้เพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง สร้างความอบอุ่นให้เพิ่นก่อน ก็เลยไล่โยงได้อันล้างให้คู่มือเนาะพี่น้องโอ้ ครบเจ็บ ล้างให้คู่มือ ไปกัน มามาลงไป เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง จะหนาวอ่ะ บาดบ่เนาะเศร้าเลยพี่น้อง ไปกลัวอยู่เพื่อนเศร้า วันนี้ก็ท้องไงเนาะพี่น้องเห็นบ่ท้องมันใหญ่นะ สิเกิดอีกแล้วเพอบาห้าก็เคาะตัวนี้เนาะ พอตัวนี้ในปีหนึ่งปีปลายปีประมาณเดือนสองเดือนนี่แหละ มันก็ท้องใหญ่ขึ้น ท้องแก่แล้วนี่ ลูกที่สี่เนาะในท้องนี่ลูกที่สี่ ลูกตัวนี้ ลูกที่หนึ่งได้ลูกหนึ่งนะมอนี่ ลูกที่สองหันบักเทิกลำเนาะตัวมันตายนะพี่น้อง ตัวนี้ตัวที่สามนี่ มอนี่ ในท้องนี่เป็นตัวที่สี่เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันบางว่าตัวหนึ่ง ส่วนอายุไขมันสิได้ลูกจะโตเนาะ ส่วนอายุไขมันมันสิถึงอยู่บ่ สิบโต อย่าบ่ถึงเนาะสิบโตเนาะ โอ้ แมงวันลายพี่น้องเอ้ย แม่งนะมันจอกินเดือด มันมากัดก็อยู่คันคันเจ็บเจ็บ ว่าแม่จะโตวันหนึ่งสองสาม ซุ่นซุ่มสิเคาะขอดไหลนะสี่โตเนาะเพราะว่า อยู่บ้านตัวหนึ่งเนาะแต่ว่าลูกมันเจ็บคาแหละ มันบ่ทันได้เศร้าอยู่ก็เลย อันนั้นเลี้ยงอยู่บ้าน ก็เลยซักหวานซักยามันง่ายนะพี่น้องเนาะเลี้ยงอยู่บ้าน ที่มาเลี้ยงอยู่นี่ก็บ่ได้เนาะเพราะว่า ฝนตก อันนั้นมันเปียกเลยนะมันก็สิเศร้ายาก อยู่บ้านก็ตัดหญ้าให้คู่มื้อเนาะ ตัดหญ้าให้เรื่อยๆ ตัดหญ้าให้กิน นี่ก็สิบ่กุ้มเบิดคืนดอกเนาะพี่น้องก็สิได้เฮิงเติบอยู่นี่ เอาใส่พื้นพื้นเปียก พื้นเปียกน้ำบ่ให้มันลุก บ่ให้มันลุกไว้บ่ให้มันไหม้ไว้ มันควันไปเรื่อย อยากได้อีกอยู่พี่น้องไอ้งัวกะ อยากได้ งัวแม่โตเสียมงามแน่จัก สองโตสามแม่เนาะจักสองแม่สามแม่ อยากได้งัวแม่แบบงัวข่อยตัวนี้เลย มันเลี้ยงลูกดีได้ตัว โอ้คักบัด <laughs> เอาเฟืองเปียกมาใส่เนาะ คักว่ะ ขวดคักอีหลี อันที่ได้ <laughs> ลมมันบ่เข้าอันนั้นซ้ำ บ่เข้าไปใส่งัวซ้ำพี่น้องเอ้ย เออ แป๊บเดียวพี่น้องเอ้ยปีหนึ่งปีหนึ่งเนาะบรรยากาศเดิมๆมาอีกแล้ว แต่ละปีก็ต้อง คือจังซี่แหละออกมาเบิ่งงัวคุมื้อคุมื้อเนาะ งัวเขาแรง บรรยากาศเดิมๆพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็บาน้ำขึ้นอีกเนาะ ใส่หม้องน้ำแกงอีกเขาว่า แล้วเขาว่า เกี่ยวข้าวหน้าปีเกี่ยวข้าวหน้าปีแล้วก็ต่อหน้าแทรกอีกเนาะพี่น้อง <laughs> ปีนี้ บ่ได้เฮ็ดเนาะคู่ปีกะ เฮ็ดแต่หน้าแซงเอา โอ้ควันคักเลย พี่น้องเอ้ย อูดคักเป็นคักหวาน โอ้ได้ยุ่งได้อันนี้สบายแล้ว แบตก็สิเบิดเด้อพี่น้อง โอ้คันมานอนหน้านี่คักแล้วนะ แบบเขานอนหน้าแล้วก็จูดเลยเนาะ จุ่มเลยเห็นโอ้ยุ่งบ่ได้กินมันนั่น อูดคักแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวล้างแล้ว ทำแล้วก็บาเมื่อเนาะพี่น้อง มันก็ต้องอยู่วัดเกิดสอดแจงอย่างนี้นะใครรับก็ต้องอยู่ ควนคักควนคัก เออมันควนเขาทางนั้นเฮ้ย คักปันยังบัด <laughs> บอน โฮงห้ามนี่ก็มุ่นบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันที่หลอกบ่ได้เนาะ <laughs> เสานี่ ข้านี่ก็หักบ่ล่ะมันหลอกบ่ล่ะ หลายบ่สองปีประมาณสองปีเนี่ย โอ้อูดคักเว้ย เลี้ยงงัวนี่ คันใจบ่มากก็เลี้ยงบ่ได้พี่น้องเอ้ยต้อง เบิ่งต้องแยงเลยเนาะพี่น้อง คันบ่มีพื้นที่นี่แฮ่งเมื่อยพี่น้องเอ้ย คันบ่มีพื้นที่เลี้ยงคือว่าบ่มีหญ้าบ่มีหยังมันกิน อันนี้ว่าเขามีพื้นที่แล้วนี่ มีแบบบ่ได้เฮ็ดนาเนาะก็ปล่อยงัวเลี้ยงพี่น้อง แล้วก็ เที่ยวแต่มา เราผูกตัวเดียวเนาะคัน เราบ่ผูกก็คือเห็นนั่นแหละมันก็ต้อง <laughs> ลักออกพี่น้องมันลักไปเนาะ มันบ่บ่มักอยู่บ่อนเก่าหรอกงัว มักกินไปเลยเนาะ เราผูกจ่าฝูงมันไว้แล้วก็แล้วบัดนี้ที่เหลือก็แม่นปล่อยมันเนาะ ปล่อยมันก็บ่ไปเนาะซุมนี้คันจ่าฝูงมันบ่ฟ้าไป คันว่าบ่มีพื้นที่นี่ยากลำบาก เมื่อย ปล่อยก็บ่ได้ต้องหาอาหารมาให้มันเช้า เช้าแลงเช้าแลงเนาะพี่น้อง อันนี้เจ้าก็ต้องบ่มีเวลาอีกเดะสมมุติว่า เจ้าเฮ็ดหลายหลายอย่างแหน่คือข้อยนี่ก็เฮ็ด YouTube นำเนาะถ่ายคลิปคลิปก็ต้องถ่ายงัวก็ต้องเลี้ยงเนาะคือนาก็ต้องเฮ็ดหั้นนะพี่น้องก็ คันว่า เราสิมาเฮ็ดอาชีพเดียวแบบเลี้ยงงัวจริงๆจังๆมันก็ บ่ได้เนาะพี่น้องเออเราก็เฮ็ด เสริมไปนำหั้นนะพี่น้องไคกว่าอยู่ซื่อเนาะ คือคลิปก็ ตั้งแต่ก็ยอดวิวมันก็บ่ดีเนาะพี่น้อง มันก็บ่ได้เงินหั้นนะ ก็มันก็บ่แน่นอนอิหยังมันก็บ่แน่นอนเนาะพี่น้อง สมัยคุมื้อนี้คือ อยู่บ้าน อยู่บ้านข้อยคืออยู่ฝั่งลาวนี่ก็โอ้ยอยู่ยากหลายพี่น้องเอ้ย เงินเฟ้อหลายเนาะ เงินเฟ้อหลายข้าวของแพงพี่น้องเอ้ย คันบ่ดิ้นบ่รนนี่ก็มันอยู่บ่ได้แล้วอยู่บ้านเห็นบ่เขาส่วนหลายเขาจะ หลั่งไปไทยเบิดเนาะพี่น้อง วัยรุ่นอิหยังหลั่งไปไทยหาเงินอยู่ไทยสะดวกสบายบ่ต้องสนกับเงินเฟ้อเงินหยังหั้นนะ แต่อยู่บ้านเรานี่ก็ยากอีก <laughs> ต้อง เวียกเออเมื่อยนำเวียกนำงานแล้วก็ยังมาว่าแบบ เมื่อยนำแบบเศรษฐกิจบ้านเมืองหั้นนะมัน คือเห็นนั่นแหละเงินมันเฟ้อข้าวของมันแพงเนาะ สมมุติว่าเรามีเงินกีบอยู่อันน่ะห้าล้าน เฟ้อไปแล้วมันก็ลดลงไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง <laughs> มันก็เลยยากแหน่เพราะว่าเราอยู่ ประเทศที่มันเงินเฟ้อนะ โอ้ คักคักคัก อืม มันเริ่มลุกแล้วนะมันเช้าควันนะ ใส่เพิ่มอีกโอ้แฮ่งควันคักจะว่าสิหลับบ่จักเนาะ พอมอแต่ว่าอย่าให้มันควันหลายมันหลับบ่จัก คือสิบ่หลับหรอก มันก็สิได้เหิงแหน่เนาะ มันปลามันลุกหลายมันก็สิบ่ได้เหิงติมันสิบ่ได้ หลายชั่วโมง แนวพ่นควันซื้อมาปีกายก็ ใส่เทื่อเดียวสองเทื่อแล้วก็ถิ้ม <laughs> บ่พอสิได้พ่นน่ะนะพี่น้องเนาะ บ่พอสิได้อันนี้ ดังไฟอันแนวนี้มันก็โอเคแหละ สำคัญก็ดังไฟเนาะมีไฟมันก็โอเคแล้วงัว